โอ้โหพูดถึงเรื่องปวดเนี่ยนะคะอายุป่านนี้จะเหลือเหรอคะ ก็ปวดเวลาขับรถนานๆเดี๋ยวนี้รถติดมากๆเลยค่ะอยากขับไปทีก็สองชั่วโมงพอขับจริงก็ล้าปวดตรงเนี้ยตรงสะโพกเนี่ยล้าวไปเถอะบางทีก็มาปวดขาเหยียบไอ้คันเร่งนานๆเขาเยอะเดียบๆแป๊บเหยียบเบรกเหยียบเบรกอยู่อย่างเงี้ยกระดึบกระดึบอย่างเงี้ยมันก็ปวดมากๆเลยค่ะ แรกๆจริงก็หมอนวดก็หายตรงนั้นนะคะแล้วกลับมาปวดอีกก็พึ่งยายาหมองยาอะไรที่เกี่ยวแก้ปวดก็มาทาค่ะก็ทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็หายชั่วระยะระยะหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นอีกค่ะ รู้จักกายคตาเนี่ยจากคุณหมอค่ะเพราะเมื่อมาที่นี่แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าควรจะทำกายคตาไว้เพื่อเราจะได้ไม่ไม่ต้องไปพึ่งยาทานยามากๆมันก็ไม่ค่อยจะดีก็เลยต้องมารักษาแบบทางเลือกทางนี้ค่ะก็มันทนไม่ไหวอะเวลาปวดแล้ว มันทนไม่ไหวจริงๆปวดนั่นพอขับรถนานๆก็มันจะปวดก้นปวดเนี่ยหมดเลยค่ะนานทีเดี๋ยวนี้ขับรถทีเนี่ยกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยสองชั่วโมงได้รถก็ติดว่างก็มาที่ Absolute เนี่ยค่ะ ก็ทุเลาลงนะคะก็ได้ที่นี่ก็รู้สึกว่าสบายขึ้น เราเป็นตรงไหนเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็แก้ไขให้ที่ปวดหลังทำได้หมดเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะปวดหลังปวดไอ้กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะทำงานมากๆเดินไปมูฟไปเรื่อยๆเนี่ยเดินทีนึงอะเดี๋ยวนี้บางทีเล่นละครทีก็เดินไกลจากซอยบ้านต่างๆก็เดินไกลต้องใช้ขามากก็ต้องพึ่งคุณหมอที่กายคตาเนี่ยแหละค่ะ คนเรานะฮะถ้าปวดมากๆพึ่งยามากๆเนี่ยทานไปมันก็มีผลกับทางอื่นอีกสู้มาแก้ปัญหาโดยที่เราไม่ต้องทานยาดีกว่าทำให้ร่างกายเราดีขึ้น มีว่าอย่างนี้นะคะทานยามากๆมันก็ไปเป็นอย่างอื่นอีกอะยามันก็ช่วยทุเลาพอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีกมาทำอันนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็จะคลายไปกล้ามเนื้อเราก็จะคลายไปนะคะมีว่ามาที่นี่กายคตาจะดีกว่าค่ะ